สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำเสื้อคอจีนกันนะคะ เป็นเสื้อไม่เข้ารูป ผูกโบที่เอว ความยาวของเสื้อ เลยสะโพกค่ะ เป็นเสื้อแขนกุด ให้เตรียมกระดาษนะคะ แล้วก็กดรอยออกมา ใช้แพทเทิร์นที่ไม่มีเกล็ดอะค่ะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ให้ไปที่ชิ้นหน้านะคะ ที่ปุ่มคอให้เราวัดลงมา1เซนติเมตร ข้างคอ1เซนติเมตร แล้วก็โค้งคอใหม่นะคะ คอจีนนี้จะห่อคอนิดหนึ่ง ชิ้นหลังก็เหมือนกันค่ะ1เซนติเมตร แล้วก็ลงมาคอลึกครึ่งเซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่ จากหัวไหล่นะคะ วัดเข้ามา3เซนติเมตร ชิ้นหลังก็3เซนติเมตร ช่วงรักแร้ให้วัดขึ้นไปนะคะ 1.5 เซนติเมตร ชิ้นหลังก็ 1.5 เซนติเมตร จุดบ่าหน้าชิ้นหน้าวัดเข้าไป2ครึ่งนะคะ2ครึ่งเซนติเมตร ชิ้นหลัง2เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นรักแร้ใหม่นะคะ ชิ้นหน้าก็โค้งเส้นรักแร้ให้เราเก็บเกล็ดนิดหนึ่งนะคะ กันอ้าที่ช่วงแขนหนัก1เซนติเมตรค่ะ ชิ้นหลังก็1เซนติเมตร นิดหนึ่งอะค่ะ แล้วก็ให้ใช้เข็มหมุด หรือว่าสกอตเทปติดไว้นะคะ แล้วก็โค้งเส้นใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เส้นรักแร้ค่ะ ให้โค้งใหม่นะคะ โค้งให้กลืนกันค่ะ ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ให้ปรับไหล่นิดหนึ่งนะคะ ให้วัดลงมา1เซนติเมตรทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังค่ะ ปรับไหล่ลง1เซนติเมตร ชิ้นหลังก็1เซนติเมตร ความยาวของตัวเสื้อ ประมาณ 65-70 เซนติเมตรค่ะ เกล็ดเราไม่มีเพราะว่ามันเป็นตัวหลวม ให้ทำ สายนะคะ ประมาณเมตรครึ่งอะค่ะ ความยาวของสายคาดเอวอะค่ะ เมตรครึ่ง 150-160 เซนติเมตรประมาณนั้นแหละค่ะ ความกว้างของ ผ้าคาดเอว จะใช้ที่3เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของ คอปก ในแบบนี้จะเป็นคอจีน ให้ดูจากคลิปเก่าๆนะคะ มีอยู่หลายรูปแบบที่เป็นคอจีน หรือว่าถ้าใครชอบจะเป็นคอตลบก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าการ เอาคอเข้า ก็เหมือนกันค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังดูอีกนิดนะคะ เพราะว่าจะผ่าหลังเป็นเสื้อที่สวมหัวค่ะ ไม่ได้ใส่ซิปนะคะ เราจะใช้สักประมาณ 13 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งให้เป็น วงรีๆนิดหนึ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ โค้งไป แล้วก็สวมหัวได้ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นไส้ไก่เล็กๆ ก็ติดกระดุมเม็ดหนึ่งค่ะ เสื้อตัวนี้ทำง่ายค่ะ ไม่ซับซ้อนอะไร ชอบใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ